ส่วนตะวันออกกลางก็ตกอยู่ในความตึงเครียดขั้นสูงนับตั้งแต่เหตุลอบสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮิซบอลลาห์ในกรุงเบรุตและหัวหน้ากลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานของอิหร่านนะคะรวมไปถึงบรรดากลุ่มตัวแทนในภูมิภาคก็กล่าวโทษอิสราเอลและประกาศแก้แค้นค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าการเสียชีวิตของอิสมาอิลฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสที่ถูกลอบสังหารทำให้กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ออกมาเตือนว่าอิสราเอลนั้นจะได้รับคำตอบจากการกระทำในเวลาที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้มีข้อมูลจากข่าวกรองระบุรายงานว่า IRGC บดีที่จะถึงนี้ ท่าทีของอิสราเอลกับการขู่โจมตีของอิหร่านพลเรือตรีดาเนียลฮาการีโฆษกของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลออกมาบอกว่ากองทัพยังคงไม่เปลี่ยนแนวปฏิบัติการป้องกันความปลอดภัยให้กับประชาชนแต่หากจำเป็นจะแจ้งให้กองทัพทราบโดยเร็วที่สุด
אנחנו עוקבים אחרי מה שקורה ספציפית מול איראן. עם כל היכולות שלנו, אנחנו גם לא עוקבים לבד. עוקבים עם ארצות הברית ועם שותפים נוספים. אני לא, לא מכיר את הערכה הזו ולא יודע להתייחס אליה באופן ספציפי, ואני עומד איתן סביב מה שאמרתי. אנחנו נעדכן את הציבור באופן מיידי.
วอชิงตันโพสต์รายงานว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลรายหนึ่งอ้างอิงการสนทนากับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพบว่าอิหร่านกำลังวางแผนโจมตีโดยตรงพร้อมกับระบุความเห็นมาร์ค โพลิเมอโรปูลอสอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอาวุโสของ ซี ไอ เอ ที่เคยดูแลเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายในตะวันออกกลางว่าการตอบสนองจากหน่วยข่าวกรองของอิหร่านอาจเกิดขึ้นในรูปแบบการโจมตีเป้าหมายอิสราเอลในต่างประเทศเช่นสถานทูต อดีต ซี ไอ เอ ยังระบุว่าพันธมิตรของอิหร่านในอิรักและซีเรียกำลังวางแผนโจมตีฐานทัพของสหรัฐในประเทศเหล่านี้ในช่วงที่อิหร่านเตรียมโจมตีอิสราเอล ขณะที่ทำเนียบรัฐบาลอังกฤษได้เปิดเผยภาพนายเคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีอังกฤษขณะกำลังโทรศัพท์คุยกับนายมาชูด เปเซสเคียนประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่าน สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าการพูดคุยกันครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีและเป็นการสนทนาทางโทรศัพท์ครั้งแรกระหว่างนายกรัฐมนตรีอังกฤษกับประธานาธิบดีอิหร่านนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพูดคุยก็เป็นช่วงที่ทางอังกฤษนั้นออกแถลงการร่วมกับสหรัฐฝรั่งเศสอิตาลีและเยอรมนีเรียกร้องให้อิหร่านเลิกขู่โจมตีทางทหารต่ออิสราเอลและหารือถึงผลที่จะตามมาอย่างร้ายแรงต่อความมั่นคงในภูมิภาคหากการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้น สหรัฐเพิ่มความพร้อมกองกำลังทหารในภูมิภาค ซึ่งมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐ สั่งเตรียมพร้อมเรือดำน้ำติดอาวุธปล่อยใต้น้ำสู่พื้น หรือขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส จอร์เจีย ประจำการในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธโทมาฮอคได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำ ใช้โจมตีเป้าหมายที่อยู่บนภาคพื้น และส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์น ซึ่งติดตั้งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ซี เพื่อเร่งความพร้อมประจำการในภูมิภาคให้เร็วกว่าแผนเดิม